สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ เมนูนี้นะคะทำไม่ยากนะคะ แล้วก็อร่อยมากนะคะสำหรับคนที่ชอบทานขนมจีนก็ยิ่งเข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้จะทานกับข้าวหรือทานกับขนมจีนก็ได้นะคะสำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสำหรับเมนูนี้นะคะ มีวัตถุดิบอะไรที่เราจะต้องเตรียมกันบ้างนะคะ เริ่มที่เดี๋ยวเราจะทำการต้มเลือดกันก่อนนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เลือดได้มาแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดและนำมาหั่นชิ้นนะคะ ทำการต้มทิ้งไว้แบบนี้ ห้า นาทีค่ะ เมื่อต้มมาจนครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็ทำการปิดไฟแล้วก็ตักเลือดขึ้นไปพักเอาไว้ค่ะ ไก่ก็ใช้ตามชอบนะคะ แม่อุ๊ใช้ไก่บ้านหนึ่งตัวค่ะ หั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ เคี่ยวหัวกะทิก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำการละลายเครื่องแกงค่ะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ ก็ทำการเคี่ยวหัวกะทิสักหน่อยนะคะ เพื่อให้กะทิของเราแตกมันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ คั่วเครื่องกันค่ะ เครื่องนะคะ วันนี้แม่อุ๊ใช้เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ ผสมกับเครื่องแกงกะทิเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ นำเครื่องแกงใส่ลงไปแล้วก็ทำการผัดนะคะ ช่วงที่เราผัดนะคะ ก็ทยอยใส่หัวกะทิลงไปนะคะ แต่ไม่ต้องใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ เว้นไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไว้โรยหน้าเวลาที่เราทำแกงเสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยๆทยอยใส่หัวกะทิลงไปผัดเรื่อยๆค่ะ ให้แกงเครื่องแกงของเรามีกลิ่นหอมดีนะคะ เครื่องก็ได้ที่แล้วใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ในส่วนของไก่นะคะ ใครชอบ ส่วนไหนก็ใส่ลงไปได้นะคะ หรือว่าใครจะชอบเป็นไก่เนื้อก็ได้ ไก่ไข่ก็ได้ค่ะ ก็ทำการผัดไก่นะคะ กับเครื่องให้เข้ากันดีนะคะ พอให้ไก่ของเรามีความสุกมีความตึงตัวนะคะ แล้วค่อยใส่ในส่วนของหางกะทิลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของหางกะทิลงไปค่ะ หางกะทิก็ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ใส่หางกะทิลงไปแล้ว ก็ทำการคนสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราจะทำการเคี่ยวไก่ค่ะ เพื่อให้ไก่ของเรามีความเปื่อยสักหน่อยนะคะ เพราะไก่ของเราเป็นไก่บ้านนะคะ มันก็จะมีความเหนียวค่ะ เราจะทำการเคี่ยวไก่นะคะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเคี่ยวไก่มาครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แกงของเราก็เดือดดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนของเลือดนะคะ ที่เราพักเอาไว้นะคะ มาใส่ก่อนเลยนะคะ หลังจากใส่เลือดลงไปแล้วก็ให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการปรุงรสกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำการปรุงรสกันเลยนะคะ รสชาติก็ตามชอบนะคะ แล้วแต่แต่ละคนนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ความหวานก็ปรับลดปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบใจนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของมะเขือนะคะ มะเขือเราจะใส่กี่อย่างก็ได้นะคะ จะใส่มะเขือเปราะ มะเขือพวงหรืออะไร มะเขือตัวไหนที่เราชอบก็ใส่ลงไปได้นะคะ ชอบกินมะเขือมากก็ใส่มะเขือมาก ไม่ค่อยชอบมะเขือก็ใส่มะเขือน้อยนะคะ กดมะเขือให้จมกับน้ำแกงนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดฝาค่ะ สักพักหนึ่งเพื่อให้มะเขือเปื่อยนะคะ จากนั้นเมื่อแกงของเราได้ที่เดี๋ยวเราก็จะใส่ในส่วนของใบโหระพานะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกแดงค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็กดให้จมน้ำแกงนะคะ แล้วก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่ของเรานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็อย่าลืมหยอดในส่วนของหัวกะทิลงไปนะคะ แมวก็ลืมถ่ายนะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ ส่วนไก่ใครจะใช้ไก่บ้านไก่เนื้อไก่ไข่อะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะคะ ยังไงแม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ